โอ้ปูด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 รถไฟมาแล้วปูดปูดปูดคุณโอเวอร์นายคุณโอเวอร์นายนะครับเครียดแบบไม่มีสาเหตุครับลุงช่วย ปัดเป่า ออกจากหัวได้ไหมมันปวดสิ้น ดีเลยโอ้ย มันปวดแล้วก็นักกันหนานะคุณโอเวอร์เอาหน้า เครียด ใครเนาะเป็นคนเอา ไอ้สรรพนามไอ้ภาษานี้มายัดเยียดผู้คนคนแรก บอกหน่อยได้ไหมจะตามไปอัดเข้าไปที่หลุมฝังศพไหนนะ โอ้ยเครียดเนี่ยเอานั่นเป็นภาษาเขาครับ คำว่าเครียดเป็นยังไง ลองเดากระวนกระวายได้ไหมครับ เช่นไปอยู่ที่หนาวดันร้อนนี่เป็นต้น อยู่ที่ร้อนดันเย็นหนาวนี่เป็นต้น นะอยู่ในเสียง อะไรสงบเงียบๆมันมือทึกคึกโครมจังเลยประมาณ อย่างนั้นหรือเปล่าครับคำว่าเครียด ก็เดินวนเวียนเหมือนเสือติดจักร ประมาณนั้นหรือไม่คืออาการเป็นอย่างนั้นนะมั้ย พัดโธถ้าเป็นของแค่นี้นะมันจะไม่ยากอะไรฟังเสียงลุงเอาไว้นานๆหลับนะใส่เสียบหูนอนฟังนะครับเสียงลุงมันตั้ง วนเป็นหลายๆนาทีได้สบายนะครับ ASMR นี่ไงนั่นน่ะโอเคนะเอานะก่อนจะไปตรงนั้นเมื่อเวลาถามมาตรงนี้ลุงช่วยเดี๋ยวนี้ห้ามยาว ยืดเสียเวลาอ้าวพร้อมฟังเสียงให้ดีนะครับ หายใจเข้าไปลึกๆก้มหายไปลึกเขาหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆฟังเสียงลุงให้ดีๆไป สังเกตดูนะมันจะหายปวดหัวนะครับ มันจะโล่งมันจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง ว้าวเป็นจังไดคุณโอวนาย ได้ผลรวมเป็นประการใดพิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะเชียร์นะจ๊ะ หวังว่าคงจะได้เต็ม150แล้วจ้าจบข่าวครับผม